บุยมุ้ยเรา
อะไรนะ
เราบุยมุ้ยอ่ะ
เรามาเต้นแล้วลุง
มาเร็ว
ไม่จบ
มีโดมาโดนอนด้วยนะ
มาเร็ว
รู้ว่ามีเฮอร์ไมโอนอน
คุยเลยคุยเลยลูกไม่เกี่ยวนะ
ว่าไง
เอาแล้วลงมาแล้ว
ให้ลุงร้องให้ฟังปะล่ะ
เอาลุง
เอาร้องด้วย
โอเค อยากเสกไอ้เธอหน่าให้เป็นอย่างพี่จะดีบ้างไหม
ไอ้โย ก่อนกันโดนนะมาแล้ว
ผมเจอห่ออยู่เลยน้ำเงิน
ได้ตัวยัง
ตัวราคากำลังกลับสภา
โมโจ
ครับ
พี่กำลังคิดว่าพี่จะเอา mission plan ลง tier B เพื่อ test ก่อน
ผมเจอห่อ
mission plan เพื่อลง tier B เพื่อ test ก่อน
ถูก
ก็คือเล่นได้เฉพาะ tier B หรอ
ถูกต้อง เพราะว่า tier A เขามีจุดมุ่งหมายชัดเจนแล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบ่ง tier เลย tier B คือคนที่มีความต้องการเป็นแก๊งกึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องการใช้ชีวิตในเมืองส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าขึ้น tier A คือเขาต้องการความรุนแรงทุกรูปแบบ เดี๋ยวเราจะแบ่งอย่างนี้เลย เองคิดว่าไง
ก็โอเคนะ
บ้านแล้วพี่วันนี้ผมอยู่กทม12 รถติดฝนตกจะบ้าตายถึงบ้านแล้วพี่โอ้ยพักผ่อนเลยจ้า
tier B อะคือ บางแก๊งยังไม่มีความพร้อมที่จะสู้อ่ะที่จะ fight
ใช่เดี๋ยวเราจะเอา mission plan ครอบลงไปตรง tier B เนี่ยแหละ แล้วที่เหลือก็แค่ ล้อ underground แล้วก็คลองถม แล้วมันก็จะ run ได้อีกสักยาวๆเลย แล้วระหว่างทางเราก็จะมีงานแทรกให้พวกหนูๆปวดหัวเล่นแล้วกูชนใครนะดูจากใจคนเลี้ยงงูสิง โทษทีครับพ่อหนุ่มฮัลโหล my friend โทษทีครับ สวัสดีแดง <coughs> ที่เธอเคยวาดไว้
ต้องทำอะไรเลยเยี่ยวันนั้นเปลี่ยนเพลงไปเรื่อย
หลานนะอยู่คู่เลยนะ
ไอ้ช่างมันอย่าไปยุ่งกับมันดีแล้วไปดีกว่า
เอ้ยอะไรบอส
อันตรายอันตรายพวกนี้อันตราย เขาอยู่แรงเขียวหมด สวัสดีแดง
ยุงดีน้ำยุงวันดีนะ
สวัสดีนะ
นี่ ปังคุง
ว่าไงใครปัง ปังไหนอะ
ปังคุงหรือเปล่าสกาย ทำอะไรอะ
ทำอะไรอะ
ไอ้สัตว์
พูดแปลกนะ
ทำอะไร
เออพูดแปลกๆนะล้อเลียนนะล้ออันนี้คือล้อเลียนนะ
ไม่
เล่นน้องเหรอลูก
เจ้าพูดแบบนั้นแม่ทำไร
ทำไร
แต่ว่าบางคุงน่าจะตายไปแล้วแหละไม่
นั่นน่ะสิ
มาเลย
บางทีปังอาจจะต้องการการพักผ่อน
ปังตายแล้วหรือว่า
พักผ่อนอย่างนี้ด้วยเจ้าชายนิทรา
ได้ปังตายแล้ววันนั้นมีสัมภาษณ์ก็ไม่ยอมมาปังคุงอ่ะ สกายทำอะไรอ่ะ
ไอ้โทนี่มันล้อน้องมึงอะโทนี่
น้องคุงเหรอ
ตัวบุยมุ้ยเรา
อะไรนะ
ตัวบุยมุ้ยอ่ะ
เรามาเต้นแล้วลุง
มาเร็ว
อีก
เนี่ย
ไม่จบ
มีเดินมาโดนนอนด้วยนะ
มาเร็ว
รู้ว่ามีเฮอร์ไมโอนอน
คุยเลยคุยเลยลูกไม่เกี่ยวนะ
ว่าไง
เอาแล้วลงมาแล้ว
ให้ลุงร้องให้ฟังปะล่ะ
เอาลุง
เอาร้องด้วย
โอเค อยากเสกไอ้เธอนายให้เป็นอย่างพี่จะดีบ้างไหม เอาดิ
ตอบ นะไม่ใช่นะ
เอาไม่ใช่เหรอ
นะไม่ใช่นะไม่ใช่
เซนเซอร์
เอาคนละเพลงเหรอคนละเพลงเหรอ
เซอร์แทบไม่ทันเมื่อกี้
เอาใหม่
ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่
เอาใหม่เอาจะเอาอีกรอบใช่ไหม
ที่มาเจอมาเต้นด้วยกันครับพี่
เอาตัวปุยมุ้ย
เกินปุยมุ้ยมาร้องยังไงอ่ะ
เร็วมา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 เร็วพูดอะไรบ้างใช่ไหมเนี่ย
คุย
โอเค
อันไหนเกินปุยมุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไว้ใจของฉันมัน calling you
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย อ๋อปุยมุ้ยเนี่ยนะ
มาพูดอะไรบ้างมาด้วยเลย
ร้องเลยร้องเลย
พูดอะไรบ้างมาด้วยเลยโอเคดีทำดี
เอานะฮะ1 2 3ไม่ไว้หัวใจของฉันมัน calling you
เฮ้ยมันมีตั้งสาม
เมื่อกี้จะเปิดเพลงจะเปิดเพลง
ยี่อะไรวะเนี่ย
เอามาเราร้องเองร้องเองเลยโอเค
เอามาใหม่1 2 3ไม่ไว้หัวใจของฉันมัน calling you อยากเป็นแฟนแต่นะแค่เพียงคุยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุย ไปได้เธอทุกอย่างแล้วเธอไม่เคยมีฉันมาเลยหรือเธอเป็นได้
ไม่เราเล่นแน่ไม่เราเล่นแน่
เฮ้ยมันจะเกินไปไหม แต่ว่าจะยากนะแต่แค่เพื่อนเท่านี้เกินปุยมุยเธอ
พอ
เดี๋ยวเอาไปน้องด้วยเอาไปน้องเอาไปน้องร้องเลย
เอามาโดนนอน
ร้องเลยร้องเลยลูกเอา
ร้องเลยร้องเลยจุด
โดนนอนโดนนอนต่อ
เหมือนที่ซ้อมกันลุงไว้จุด
เอาเลยเอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
1 2 3อายุกดกันโดนมามาเลย อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักได้ จะทำให้
ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย
เอาแข่งกันดิเอาดิเอาดิใครเด็กกว่ากันเอาดิ
หนูมีแค่หัวใจ จะทงคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกรักได้ป่ะ
ยอดพอเลยอ่ะ
ทักคัดทักคัดทักคัด
เออทักคัดไปลูกเอา
ทักคัดทักคัด
ไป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 
เดี๋ยว
ทักคัดไป เอาให้หมดไป
ข้างล่างข้างล่างครับ
ทักคัดทักคัดอยู่ข้างล่าง แม่ข้างล่างตัวเอสเห็นยังเจอยัง
ค่ะครับโอเค
มา
โอเคนะหนึ่งสองสาม ทักครับเบบี้วันสามเจอกันครับแล้วก็ทำมาจะตึ
เกลอย่างเงียบเกล เกลอย่างเงียบ
เกลลูก
เกลอย่างเงียบสู้เขา
เอาเลยลองเลยลูก
เอาลูก
เร็วจับรับเร็วจับ
เอาดิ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 
ได้ไงอ่ะ
มันจะไม่บีบใครอ่ะดิ
ดูดิ
ดูแล้วมันไม่ใช่เลยได้ไหม
ดูดิ เป็นไง
เสมอเสมอเสมอ
เป็นไงดูด้วยดูลูก
ใกล้เคียงกันใกล้เคียง
คู่ด้วย โคตรเพราะอ่ะ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียง
number one number one
ใกล้เคียงจริง
เพราะจริง
เอาจริง
เหมือนดู
แล้วเป็นเบบี้วอต
อาทุกบอย
ไปฉลามกับคุณไป
ทุกบอย
อะไรนะลูกพี่เป็นไงนะ
ฉลามคุณไป
คุณอ๋อใช่ครับคุณ
ไอ้หมุนหอยตัวนี้หมุนหอย
อุ้ยพี่
บ้านหมุนหอย
ไอ้หมุนหอยโมโจหมุนหอยโมโจโมโจหมุนหอย
พี่
เดี๋ยวลุง
ว่าไง
เขาเป็นนักล้าง
ใช่ลุงก็ไปงานร้านไง
ลุงเป็นสภาไม่ต้องง้าง
อ๋อไม่ทันแล้วเหรอ ลุงไม่ทันแล้ว
ทำไมลุงอยากออกมาหมุนหอยเหรอ
ลุงไม่ได้อยากออกมาหมุนหอย ลุงอยากกินหอยอ่ะ
ลุงหนูคิด
อะไรลุง
คิดถึงพ่อพ่ออยู่นี่
ไม่เห็นเลย
พ่ออยู่ล่าสุดนี่ลงข่าวที่อเมซอนไง ใช่ป่ะ
ตัวเมซองสาขาไหนอะดุง
สาขานี่กล้วยน้ำว้าไทย
อนหาไทย
ใช่ใช่ที่นี่
ไหนอะ
ที่พ่อเองลงข่าวไงถลกหนังอนาคอนด้าแล้วก็ดูดส่วนตัว โยนหนังทิ้งแล้วก็ดูดอนาคอนด้า
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ อันนั้นหรือว่าลุงหลงน่ะหน้าคล้ายๆกัน
ไม่ใช่แต่พ่อหนูรอแล้วนะ พ่อหนูแบบรอแล้ว
พ่อเองไม่ได้เป็นลิง
สั่งระดำมา
แล้วทำไมลูกยังหน้าเละอยู่ล่ะ
หนูหน้าสวย น่ารักจะตายใครๆก็บอกลุงขอตังค์1,000ดีนะ
ทำไมต้องให้อ่ะ
อ๋อลุงคือลุงแล้วลุงก็เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงนี้
ผู้ใหญ่ต้องให้ตังค์เด็กเหรอ
โอ้นะ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ไม่มีตังค์เด็กต้องให้ไหม
ถ้าเด็กมีเด็กต้องให้แต่เด็กไม่มีเด็กให้ไม่ได้
ผู้ใหญ่ก็ไม่มีก็ไม่ให้เหมือนกัน
ลุงมี
มึงรู้ได้ไงว่ากูมี
เดาอ่ะลุงอ่ะ
เดาผิด
ตังทำงานทั้งวันทั้งคืน
เดาผิด
อ่ะ
จุนลองโพสต์หาคนชื่อยูจินสิลูกว่าอยู่ไหม
ยูจินเหรอ
ใช่บอกให้มาร้องเพลงให้ฟังสิ